นี่ทุกคนคนนี้นะมีเป็นลูกนางเงือกนะทุกคนนะ ว้าวน่ารักมากเลยนะโอ้ในขณะที่เรานั้นมีแค่ปลาดาวนะทุกคน สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้พี่นิวก็มาอยู่ใน map Overlook Bay นั่นเองนะคะ ซึ่งใน map นี้นะ พี่นิวนะคะเคยเล่นไปแล้วรอบหนึ่งด้วยกัน ในรอบที่แล้วนะพี่นิวได้มาทำการเลี้ยงเจ้ายูนิคอร์นนะคะนี่ค่ะพี่นิวก็จะมีสัตว์เลี้ยงเป็นยูนิคอร์นเป็นม้าลายแล้วก็เป็นอะไรเนี่ยคอกี้หมาคอกี้นะคะลองเอายูนิคอร์นออกมานะคะนี่น่ารักน่ารักเนี่ยเราสามารถเลี้ยงมันให้โตได้นะคะอุ้มได้อะไรได้เหมือนแบบว่าแบบ Adopt Me เลยนะทุกคนเห็นปะแล้วก็วางมันลงได้แบบนี้นะคะซึ่งเราก็สามารถเล่นกับมันได้นะคะเนี่ยโยนลูกบอลไปแบบนี้มันก็จะวิ่งไปคาบมาให้เราน่ารักมากๆเลยนะทุกคน แล้วก็สามารถให้อาหารมันได้ด้วยนะคะซึ่งตอนนี้เราไม่มีอาหารเลยเหรอเนี่ยโอ้ my god จุดประสงค์ในวันนี้นะมันได้มีการอัปเดตใหม่แล้วทุกคนอ่ะเดี๋ยวพาไปดูกันว่ามันมีการอัปเดตใหม่อะไรบ้างอ่ะต่อไปเราต้องมาคลิกตรงนี้นะคะชื่อว่า Arcadia Island นะคะไปกันเลยมาเลยนะทุกคนจะพาไปเที่ยวที่เกาะกันนะคะนี่เราต้องทำการขึ้นไปบนนี้นะคะเดี๋ยวต้องรอบอลลูนก่อนโอเคบอลลูนมาแล้วเราก็นี่ค่ะไปเลยนะทุกคนเนี่ย เราต้องไปที่เกาะนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็ต้อง เข้าไปในนี้นะคะในเรือดำน้ำนั่นเองนะคะไปกันโลดไปกันโลดนี่ค่ะเข้าไปโลดนะคะเหมือนกับว่าเรือดำน้ำเนี่ยมันพาเรามาใต้ทะเลนะคะตอนนี้เราอยู่ใต้ทะเลทุกคนนะ เนี่ยค่ะก็จะมีไข่มุกนะทุกคนเป็น pet shop นะคะ pet shop ใต้ท้องทะเลซึ่งแน่นอนว่าต้องมีแต่สัตว์น้ำนะคะไปดูกันว่ามีตัวอะไรบ้างมาแล้วทุกคนนะโอ้เนี่ยเข้ามาก็มาเจอนี่เลยนะทุกคนปลาดาวอุ้ยปลาดาวน่ารักมากอะดูดิแล้วก็มีฉลามนะฉลามตัวน้อยนะคะแล้วนี่เลยนะคะเป็น jellyfish หรือว่าปลาหมึกไม่ใช่ปลาหมึกเป็นแมงกะพรุนนะทุกคนแม่มองไงเป็นปลาหมึกเนี่ยตัวนี้คือเจ้าแมงกะพรุนนะคะนี่ค่ะน่ารักมากนะทุกคนโดยเฉพาะนะคะปลาดาวนะคะน่ารักสุดๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันนะคะซึ่งตรงนี้เป็นไฮไลท์มากนะทุกคนเพราะว่ามันคือลูกนางเงือกนะคะลูกนางเงือกก็จะเห็นว่ามันมี3แบบด้วยกันนะคะอันนี้คือร่างแรกนะคะร่างที่ยังไม่ถูกอีโวนะคะซึ่งร่างนี้ราคาประมาณ 15,000 เจมนะคะโอ้โหเดี๋ยวนะ ราคาแพงมาก 15,000 gem ต้องเสีย Robux เท่าไหร่เนี่ย 3,250 Robux ยังได้แค่10,000 gem เลยนะคะ ให้ตายเถอะแล้วเราจะไปเอาเงินมาจากที่ไหนนี่ค่ะมันดูน่ารักมากเลยนะคะ เนี่ยทุกคนเห็นปะมันบอกว่าเหลือประมาณ 5 วันนะคะ มันเป็น limited ด้วยทุกคน เหลือ 5 วัน เหล่านางเงือกพวกเนี้ยก็จะหายไปแล้วนะคะ จะไม่มีอยู่แล้ว แต่ว่าราคามันสูงเกินไปนะ สูงมากๆเลย ซึ่งเราสู้ราคาไม่ไหวจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปเอาสิ่งที่เราสามารถเอาได้นะทุกคนนะอ่ะเรากลับมาดูในสิ่งที่เราพอซื้อได้นะ นั่นคือปลาดาวนั่นเองนะคะ เป็นตัว ultra rare นะทุกคน ราคา 495 Robux เป็นเจ้าปลาดาวนั่นเอง โอเค จัดไปเลยนะทุกคนนะ ไม่รอช้านะคะ นี่ซื้อมาแล้ว เจ้าปลาดาวนะคะ ก็มาอยู่กับพี่นิวแล้วนะคะ น่ารักมากทุกคน เนี่ย ไหนลองเอามาอุ้มหน่อยสิ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่คือเจ้าปลาดาวนั่นเองนะคะ ดูดวงตามันดิกระพริบกระพริบน่ารักมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราลองเล่นกับเจ้าปลาดาวดูนะคะโดยการเคลี้ยงลูกบอลให้มันไปคาบมานะคะ ปลาดาวก็สามารถคาบลูกบอลได้นะทุกคน ไปเลย เห็นไหมดูดิ ดูท่าวิ่ง <laughs> เฮ้ยน่ารักมากทุกคนอ่ะดูใหม่นะคะเคลี้ยงไปนู่นไปเลย เนี่ยเฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ ไปเก็บลูกบอลให้เราอย่างไวเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเรายังไม่มีอาหารให้กับปลาดาวเรานะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้ออาหารให้กับเจ้าปลาดาวดีกว่านะคะอ่ะเดี๋ยวเรานะคะขอกลับไปที่โลกก่อนละกันนะคะ กลับไปบนบกก่อนละกันโอเค ไปกันโลดตอนนี้นะคะปลาดาวของพี่นิวนะคะ ยังอยู่ที่เลเวล1อยู่นะ เพราะว่ามันเพิ่งเกิดนั่นเองเนี่ยเข้าไปในร้าน pet shop บนบกก่อนนะคะ เข้ามาแล้วเฮ้ยทุกคนรู้สึกว่าพี่นิวเห็น ที่ขายอาหารแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ายังไงนะทุกคนนะนี่เรามาคุยกับพนักงานคนขายก่อนนะคะโอ้นี่ไงทุกคนก็จะมี banana roll นะคะอุ้ยมีอาหารสัตว์ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะซื้ออะไรให้กับปลาดาวกินดีนะคะ เนี่ยอาหารสัตว์นะคะ แล้วก็ซื้อมาเลยนะคะ อย่างละอันอย่างละอันนะทุกคนนะ รวมตังกันเป็น 45 เพชรนะคะ นี่เลยนะทุกคนนี่ซื้อมาเลยนะคะตังแล้วก็ลดไปเลยนะคะ ทุกคนอ่ะมาดูกันนะคะ ว่าเจ้าปลาดาวโอ้โหปลาดาวกินได้หมดทุกอย่างเลยนะเนี่ย เดี๋ยวลองให้เป็นอาหารสัตว์ก่อนละกันนะคะ อ่ะปลาดาวกินไหม เนี่ยเอาเฮ้ยทำไมปลาดาวหน้าคว่ำแบบนั้นนะเฮ้ยโอ้ยแต่มันก็กินนะทุกคนเนี่ยมันก็กินนะคะ เดี๋ยวลองให้กินอีกนะคะ เป็นเนี่ย banana roll เนี่ยเจ้าปลาดาวมันก็กินนะ แต่ว่าถ้าการกินของปลาดาวมันดูแปลกมาก ดูแปลกมากเลยนะคะทุกคนนะเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราพาปลาดาวของเรานะออกไปท่องโลกกว้างกันดีกว่านะคะไปดูกันมาดูซิว่ามีเพื่อนเราคนไหนนะคะมีสัตว์เลี้ยงเป็นลูกนางเงือกบ้างนะคะมาดูกันนะคะในขณะที่พี่นิวนั้นทำได้แค่มีลูกเป็นปลาดาวนะคะแต่ว่าตั้งแต่เล่นมาในแมปนี้นะคะยังไม่เจอคนที่ มีลูกเป็นนางเงือกเลยนะคะก็จะหายากนิดนึงสำหรับคนที่ซื้อลูกนางเงือกมานั่นเองเพราะว่ามันต้องใช้อุ้ยนี่ไง อุ้ยเราเจอแล้วทุกคนปฏิโทนี่ค่ะเราเจอคนมีลูกนางเงือกแล้วนะคะนี่ทุกคนคนนี้นะมีเป็นลูกนางเงือกนะทุกคนนะว้าวน่ารักมากเลยนะคะโอ้ในขณะที่เรานั้นมีแค่ปลาดาวนะทุกคนตอนนี้พี่นิวก็ไปเปลี่ยนชุดมานะเบื่อชุดเก่าไงเลยไปเปลี่ยนนะทุกคนโอเคเดี๋ยวจะมาซื้อสัตว์เลี้ยงสักตัวหนึ่งนะคะนี่เลยพี่นิวจะมาซื้อเป็น Princess Jellyfish นะคะหรือว่าเจ้าหญิงแมงกะพรุนนั่นเองนะคะก็มาลองดูกันนะทุกคนมาลองดูกันเลยนะคะซื้อมาแล้วเรียบร้อยนะทุกคนนั่นเป็นเจ้าหญิงแมงกะพรุนนะแบบนี้นี่ราคาประมาณ795 Robux นะคะยอดเลยน่ารักมากทุกคนเดี๋ยวลองปล่อยก่อนนะคะเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะลองมาเล่นกับเจ้าหญิงแมงกะพรุนดูนะคะ ไปโลดไปเลยว้าว ดูน่ารักพอๆกับปลาดาวเลยนะคะเดี๋ยวเราเข้ามาดูในนี้กันโอ้ เราไม่รู้นะว่าในเนี้ยมันก็มีแบบว่าเป็นไอเทมสำหรับสัตว์น้ำนะคะ มีด้วยนะทุกคนนะเนี่ยค่ะเอ้าเราก็ไปซื้อบนบกอยู่ได้นะเนี่ยมันก็จะมีอาหารนะคะสำหรับสัตว์น้ำนะคะโอเคพี่นิวก็ซื้อให้หมดเลยละกันเรียบร้อยนะคะนี่เลยเดี๋ยวให้เป็น Deep Sea Mystery Roll นะคะก็เป็นเค้กโรลเหมือนกันเนี่ยนี่คือท่ากินของเจ้าหญิงแมงกะพรุนนะ <laughs> สามารถให้สัตว์เลี้ยงนะคะนี่มานอนนะคะมานอนแช่อ่างแบบนี้ก็ได้นะคะเอามานอนในเปลือกหอยแบบนี้อ๋อน่ารักอะทุกคนเอ๊ะเราก็ไปขึ้นบนบกทำไมล่ะเนี่ยตอนนี้นะเราก็มาอยู่ในเมืองแล้วนะคะตอนนี้ก็จะเป็นที่ชุมนุมนะคะของเหล่าคนที่มีสัตว์เลี้ยงนะคะอย่างเราก็มีแมงกะพรุนเป็นสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะทุกคนรู้สึกว่าแบบนี้มันดูน่ารักมากเลยนะคะโหในขณะที่คนนี้นะมีมังกรนะคะมังกรคือแบบ น่ารักมากก็นะทุกคนวันนี้นะพี่นิวก็ได้พาทุกคนเข้ามาอัปเดตใน map Overlook Bay นะคะมันก็จะมีการอัปเดตเป็นลูกนางเงือกตัวน้อยน่ารักนะแล้วก็จะมีเหล่าสัตว์น้ำไม่ว่าจะเป็นปลาดาวนะคะหรือแม้ว่าแมงกะพรุนหรือว่าฉลามนั่นเองนะคะซึ่งมันดูน่ารักมากเลยกับการอัปเดตสัตว์น้ำในครั้งนี้นะทุกคนน่ารักมากเอาละค่ะวันนี้พี่นิวนะกับเจ้าหญิงแมงกะพรุนนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะครั้งหน้าแบบนี้มีอัปเดตอะไรเดี๋ยวมาอัปเดตให้กันดูนะไปแล้วจ้ะบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บ อย่าเพิ่งกดปิดนะทุกคนอย่าเพิ่งกดปิดนะคะจะบอกว่าในแมปนี้มันมีการ trade ด้วยนะการ trade คืออะไรนะคะการ trade คือการแลกเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงกับเพื่อนเรานั่นเองนะทุกคนนะอย่างคนนี้นะคะคนนี้เนี่ยเขามี มีสัตว์เลี้ยงเป็นลูกนางเงือกใช่ไหมเราก็ลองไปเทรดกับเขาดูนะคะ โดยการไปจิ้มที่ตัวเขาทำไมจิ้มไม่ได้บอสแดดเดี๋ยวเหมือนกับว่าคนนี้เขาไม่เปิดให้จิ้มหรือเปล่าอะสมมุติลองดูกับคนนี้นะคะอ่ะคนนี้เราก็ส่งข้อความไปหาเขาแล้วเขาไม่ยอมรับเนี่ยทุกคนมันจะขึ้นมาแบบนี้นะสมมุติเราเพื่อนเรามีนางเงือกใช่ไหมสมมุติเราให้แบบอาหารเพื่อนไปแทนนะแบบเนี้ย ดูนะว่าเพื่อนเราจะยอมรับไหมแค่เราให้อาหารเพื่อนเราไม่ยอมรับเห็นไหมเพราะว่าเราให้สิ่งที่ไม่คุ้มค่ากับเขานะ <laughs> เขาก็เลยไม่ยอมให้นางเงือกเรานะคะ มันมีการแลกเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงกันได้นะทุกคนนะ เพียงแต่ว่าสิ่งที่เราแลกไปนั้นนะ ต้องคุ้มค่ากับสิ่งที่เพื่อนเราแลกมาด้วยนะ อย่างพี่นิวนะคะ ก็ยังไม่ยอมแลกเจ้าหญิงแมงกะพรุนไป เพราะว่าเดี๋ยวเราจะกลายเป็นเสียเปรียบนะทุกคนนะ